เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับที่สำคัญครับคันนี้ผ่อนได้ด้วย เป็นรุ่นท็อปนะครับตัวรถก็สวยกิ๊บเงาฉ่ำเบาะปรับไฟฟ้านะครับ Honda accord ขับดีวิ่งดีแน่นอนช่วงล่างแน่นนิ่มเครื่อง VTEC Honda accord ครับสวยครบคุ้มเลยสดผ่อนได้ด้วยฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับออกไปดูรายละเอียดตัวรถกันต่อห้องเครื่องสวยสะอาดเครื่อง VTEC คันหน้าเดิมๆบางๆบอดี้ดีไม่มีชนหนัก กรณีผ่อนก็ดาวที่ 29,000 บาทนะครับแล้วมีค่าจัดอีก 1,500 บาทผ่อนเพียง 3,000 บาท 24 งวดเท่านั้นเอง เงินสดอยู่ที่ 88,000 บาทครับ Honda accord นะครับขับดีวิ่งดีบอดี้สวยเบาะไฟฟ้าเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บานระบบไฟติดครบ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ